หมุนหนึ่งรอบอีกรอบหนึ่ง โอ้โหสองรอบโอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยฝีมือดีเหมือนกันนี่มา
Ong Tong three times.
คุณครับผู้ชมเรือ
อันนี้เราอยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่สวนราชพฤกษ์ซอยหก
<laughs> สวนอะไรสวนหกรอบ
สวนหกรอบ
อ่า
วิวสวยมากอยู่หลังธนาคาร
กสิกรไทย
กรุงกรุงศรี
กรุงศรีอะไรกสิกรแล้วก็นี่สะพานพระรามเก้าเห็นไหม
ขายไม่ได้เลยรถคู่ใจ
แล้วกูใจนี่ไง ติดแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม วิวสวยมากเลยอะ
จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เดี๋ยวไม่ได้
ยอมไม่ได้ โอ้พี่ตอง มาแล้วมาแล้วคุณมา โอ้โห
นี่เรากำลังจะขึ้นไปที่สไลเดอร์กัน เข้าไป เตรียมตัว ระวัง ไป ไปแล้ว
โอเค โอ้โห เท่มากเลย
Ready? Ready? Go! เลยเพื่อน ไปลงมา
โอ้โห อ๋อเอาวนกลับ วนกลับ เร็วห้ามเอาขาลงนะ โอ้พี่ตองเก่งอ่ะ อ่าไปห้ามเอาขาลงนะเข้ารูนี้เข้ารูนี้อ่าอ่ะ อ่ะ อย่าเอาขาลงนะ
กินสะดุด
อ่ะสะดุดอย่าสะดุดสิไป ไป ไป อ่าวน ได้ไหม โอเคเอากราบเร็ว โอ้โหโอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยคุณแก่ว่ะ
เฮ้ยฝีมือดีเหมือนกันนี่มา โอ้โห
ขออีกรอบฮัลโหลคุณ
ใช้ได้ใช้ได้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
จะไปไหน ไหนขออีกรอบฮัลโหล
ห้ามเอาขาลงนะ
สะดุดแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่
ห้ามสะดุดห้ามสะดุดอ้นนะอ้นนะ ห้ามชนเสาด้วยเร็ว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 
ฮัลโหล
Hello hello อ่ะ โอ้โหอ่ะ
เฮ้ยคุณฮัลโหล
โอ้โห
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเลย
โอเคเก่งมาก
ใช่นะ
โอ้ไปโอ้โหไปโยกไป โยกไปโยกไป มางี้มางี้มางี้ต้องนี่เข้าไปดูนี่ เว้ยเลี้ยวซ้ายตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะพระคุณ ซ้ายนะรู้จักซ้ายไหมซ้ายมือซ้าย ซ้าย
ซ้าย
โอ้โห ซ้ายอยู่นี่
ซ้ายก็ตันสิเพาะ
โอ้โหระวังชนเบรก
เขาเล่นเกียร์หนึ่งเขาเกียร์
เร่งเกียร์เร่งเกียร์ขึ้นเทิกขึ้นเทิกขึ้นเทิกกลับมาเลยขึ้นเทิก
เขาเกียร์เลยดิพ่อ ยาก
โยกมา โอ้โหเอาหมุนโชว์นะหมุนโชว์นะ หนึ่งรอบสองรอบ หมุนหมุนนะหมุน
ยากมาก
ยากเหรอ
ยากนะ
ไป อ๋อ
โอ้ยาก
ให้น้องบ้างสิ น้องหมุนบ้างไหมอ่ะหมุนหนึ่งรอบอีกรอบหนึ่ง โอ้โหสองรอบ ถอยหลังมาถอยหลังไม่เดินหน้าถอยหลัง อ่าตกอ่าให้น้องบ้าง มีท่าอะไรมาปล่อยไหม โอ้โห ไป มีท่าถอยหลังนะถอยหลังได้ไหม ถอยหลังขึ้นเนินนะถอยหลัง นี่โอ้โหแจ๋วแจ๋วนี่
สำหรับวันนี้สนุกมากเลย
มีของเล่นแล้วนะ
ใช่
ได้โชว์ skill ทักษะรถสามล้ออะไรกันแล้ว
ใช่ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปได้ดูคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายวิว
<laughs> ขอบคุณครับขอโทษด้วยนะครับโอ้ยอะไรเนี่ย
เขารับได้เฉย
เอาลุงก็เก่งอ่ะ
เขาคนอึ้งเลย
ไป
อึ้งเลย
เพิ่งยิงกี่เลย เอาตามทางไม่ตรงตามทางตามทางไปโห
พ่อเหงื่อก็ออกเป็นหยดใหญ่มาก
ไปกลับเนาะ
เอาอุ้มหน่อยเหนื่อย
ฮะ
อุ้มหน่อยเหนื่อย
อะไรนะ
อุ้มหน่อยเหนื่อย
โอ้ยหมดแล้วเหรอ ดูมันไปแล้วไปแล้ว
เอาแบตเตอรี่เหลืออีกนิดนึงแบตเตอรี่